ปีใหม่ให้
แม่น
ต้อนรับปีใหม่
ต้นปีเลยตัว
ต้นปีเลย
17 มกราคม 64ครับพี่น้อง
ครับผม ครับผมจักเปอร์เซ็นต์ confirm เลย
confirm บ่99
โอ้โห99เลยบ่พ่อ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับวันนี้พ้อกันอีกแล้วครับในช่องของอำพล channel ครับ ก็สิพามาตามเลขของพ่อทั้งเรือน เพราะว่างวดที่แล้วพ่อแล้วคำนวณเข้า28ตรงๆเลยครับพี่น้องแล้วก็ พ่อทั้งเรือนแล้วก็โทรหาเป็นจังไดว่างบ่ถ้าว่างก็มาพ่อ
โทรมาด่วนหน่วยมาด่วน
มาด่วน
มาด่วน
พ่อคำนวณให้ล่วงหน้าเลยครับให้เบิ่งกันยาวๆเลย
เนี่ย
เพราะว่าพ่อเราตั้งใจคือหยังนี่ มั่นใจเท่าไหร่ก็พ่องวดนี้ว่า
ใจมาว่ามันเต็มร้อยก็ไปเลย
ก็ว่าได้
โอ้นี่แหละครับ
ว่าได้
มายามใดพ่อแล้ว
99.9 ก็ว่าได้
พ่อเรามั่นใจอีกแล้วครับ
แม่น
เราก็ห้ามพลาดการติดตามชมนะครับแล้วก็บอกพี่บอกน้องเสมอว่า ให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ
แม่นครับ
แล้วก็มันเป็นลักษณะของความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อ
ถูกต้องครับผม
ครับ เดี๋ยวเป็นจังไดไปตามเบิ่งนำกันพร้อมๆกันเลยครับครับอาจารย์เลื่อนครับผม
อาจารย์เลื่อน เพราะว่าเพิ่นคำนวณแบบใจเย็น
แม่น
บ่รีบบ่ฟาวคือจังเก่าแสดงว่า
ถ้าใจเย็นเรา
เข้าแน่นอน
ไปติดตามเลยครับผม
โอเคครับผมไป
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันกับพ่อเลย
นอกนั้นง่ายเบิด
แต่ว่า งวดนี้จักเปอร์เซ็นต์ confirm เลย
confirm บ่99
โอ้99เลยบ่พ่อ
99
อัน โอ้ใส่อันไอ้งวดที่แล้ว ขอเบิ่งงวดที่แล้วนะ
งวดที่แล้ว
นี่ โอ้นี่พี่น้อง
อันนี้มัน
มันนี่คืองวดที่แล้ว
อัน นี้งวดที่แล้ว
อันนี้งวดที่แล้ว งวดที่แล้วที่พ่อท้องเลื่อนเราคำนวณไว้ครับพี่น้องที่ว่า เราคำนวณใจเย็นๆ2 ชั่วโมงครับ
เออที่แต้มเดียว
นี่ได้ 28
เฮ้ยบ่ให้เขาฝันเลย
28เข่าตรงๆครับพี่น้อง
เดี๋ยว
นี่
ฝันอยู่
งวดที่แล้วนี่ใบนี้เลยครับนี่
เดี๋ยว
โอเค
30 ธันวา
แม่นฮะที่นี่เฮา
ทุกแต่ว่าเลขเล่า แต่ว่าเลขอาจารย์เรียนนี่แปดติดหลายเนาะ
แปดทิศหลาย
นี่ดิหก
แปดติดหลาย
รักมัน
หกก็หลายสองก็หลาย แต่ว่างวดนี้คือผิด
สายงวดนี้ไปที่นี่
เอางวดนี้พ่อ
ไป
โอ้ไปไหน
งวดนี้มาเลย
โอ้ตื่นเต้นเลยพี่น้องตื่นเต้นแห้งแห้ง
ตื่นเต้น
ล่มก็ล่มนี่เลย
โอ้ตึงลมตึงลม
เพิ่นให้มาหาเลยเนาะ
นี่ว่างวดนี้
<laughs> พอเราโทรหาแม่น้องอาม
คืออาจารย์เลือด เพิ่นโทรหาแม่นอยู่เป็นไงน่ะอ้าวน่ะก้อนนี่
บ่แม่น
พ่อแม่น
ของอภพล
โอ้ดีใจพี่น้อง
ไอ้พวกอันนี้พ่อ
แม่น
แล้วก็นี่แหละครับ
แม่นวะ
เป็นหยังถึงว่าบ่อยากขามงวดของพ่อต้องเลื่อนไป
อันนี้พ่อแม่น
เพราะว่า
แม่น
ถ้าขามปึ๊บหามันเข่ากับ
มึงไปเลย ไป
เดี๋ยวสิมาว่าข้างหลังอีกว่า
นู่นนี่นั่นอีก
บ่ได้ เห็นบ่งวดบ่ได้ทายมันเข่ามันหยังก็เลยทายไปทุกงวดนั่นเองพี่น้อง
เอานี่มาเบิ่งงวดนี่
ครับ
งวดนี้
งวดนี้พี่น้องนี่ มาแล้วครับ ตามต่อให้เลยเนาะ
ตามต่อเลย
คำนวณให้เลย
นี่แหละเรียบร้อยเลย
นี่ครับ17มกราครับพี่น้อง
ตามเลขอาจารย์เลียน
17มกรา64พ่อท้องเลื่อนคำนวณให้เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ใจเย็นคือเก่า
บางคนว่านุ่มอามเลขมันบ่เห็นเอาสิให้เบิ่งไกลๆเด้อที่นี่มาเดี๋ยวมาว่าที่หลังว่าเลขมันว่าชงว่าชัดก็ให้เบิ่งเป็นแนวทางเอานะ
นี่ ชัด โอ้
ให้ดูเป็นแนวทางนะครับผมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมนะครับให้ดูเป็นแนวทางให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมเอาสัตว์ไปแบบที่นี่
แม่
สัตว์ไป
โอ้ชัดชัดพอเลยจะเป็นเลขงามครับโตงาม
เลขบ่หลายทอเก่างวด
งาม สุดนี่เรียกงามเนาะ เลขสวยเลขสวยพูดง่าย
เลขสวยเลย
เลขสวย
นี่แหละครับพ่อต้องเรียนเราบอกตลอดเลยพี่น้อง
โอ้ติดหลาย
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่น้องพ่อเราก็บอกว่าให้พิจารณาเบิ่ง
เข้า 28เต็ม
นี่แหละครับผม
ก็ให้พิจารณาเบื้องว่า
มันเป็นจังซี่ละ
ก็ให้ดูมาเปรียบเทียบกันดูว่าท่านผู้ชมตรงกับความฝันไหมตรงกับท่านผู้ชมที่ได้มาหรือเปล่านะครับแต่ก็ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเอานะครับให้ดูเพื่อความบันเทิงอะเนาะ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
นะ เพราะว่าทางช่องของหนุ่มอาร์มคนเดิมกับอำพล channel นี่ก็เป็นเพียงสื่อกลางเลยครับพี่น้องเป็นเพียงสื่อกลางเบิ่งพ่อแล้วก็เฮ็ดให้เป็นแนวทางนะครับให้เป็น
แมน
ก็ให้ท่านผู้ชมไปฝันประกอบคือเก่าล่ะ
แนวทาง แม่น บ่แนะนำว่าให้ไปเฮ็ดเป็นอย่างอื่นแน่เนาะ
ฝันประกอบ
ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
พลาดไม่ได้งวดนี้พลาดไม่ได้
อาจว่าได้สิ
ครับ
พลาดไม่ได้ ห้ามพลาด
อ่ะโอเค
ขาดบ่ได้เด้อครับ พ่อมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์งวดนี่
มันใจว่า
99
99
เงินเก่าๆดิ
99
รุดเก่าอีกต่างหาก
อ้าว
จุดเก่า
เต็ม800ไอ้เถียวก้อนก็ให้เต็มร้อย
เต็มร้อย
แมน
รุดเก่าอีกเต็มร้อย
99 บ่แน่เด้อครับพี่น้อง99เด้อครับ
เอา
ครับ
เดี๋ยวก้อนร้อยกับร้อยเป็นอย่างสิมันลดนี่อย่าง
เอาร้อยก็ร้อยอยู่แต่ว่ามันง่ายกว่ากัน
อืม
มันใส่เหลี่ยม
โอ
เราสิบ่กดดั
ง่ายกว่า
้
น
ก็หมายว่ากวนสิลดนี่ง่ายง่ายก้อน
แม่น
เนาะ โดนเตียบหัวแต่ว่า
เอา แต่ว่ามีหยังหลายเนาะมื้อนี้มาแบบรวดเร็วทันใจนะครับ
เนี่ย
โอ้งามงามงาม
แต่ว่าคำนวณนี่แบบบ่ได้รวดเร็วบ่ได้ฟ้าวกันมา
บ่ได้เฝ้าใจเย็น
สบายสบาย
สบายใจเย็นเนาะครับพ่อเนาะ
สบายสบาย
แต่ว่าขันใจดีแต่ว่าขันเล่าใจเย็นเล่าว่าเข่าดิ
แม่นเพราะว่าพ่อเราจะมีสมาธิไง
ขันเล่าใจเย็น
เอาโอเค
นี่แหละครับพี่น้อง
ใจเย็น
ตามนั้นครับผม
เลขของพ่อต้องเลื่อน
เดี๋ยวรถกัน มา
โอ้
อ่ะตามต่อนะครับ
ตามต่อเพราะว่าหันไปธุระ
ตามต่อครับผมอาจารย์เรียนนะโอเคนะท่านผู้ชมนะที่ได้เบิ่งกันนะ แต่ผมไม่ยังหลายครับผมกะอ่ะเอาซ้ำนี่นะพอเรียนนะ
ครับครับแค่นี้ก็พอ
โอเคครับผมแล้ววันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับเฮงๆด้วยนะครับ
สวัสดีปีใหม่
ไป
สวัสดีจ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
โอเค ครับสวัสดีปีใหม่
ครับสวัสดีครับ
จบแล้ว
ปีเก่าปีใหม่เขาผ่านมาแล้วปีสวัสดีครับ
เออพ่ออวยพรให้
ขอให้ร่ำรวยๆตลอดปีใหม่ปี
ปี 64นี่เนาะ
มาจับเร็ว
64นี่ล่ะขอให้ร่ำรวยๆทุก ทั่วหน้า สวัสดีครับ
ครับขอบคุณหลายๆพ่อ ครับเป็นจังไดนะครับพี่น้อง กับการ ตามต่อกับเลขคำนวณของพ่อทองเลื่อน ก็ถือว่าพ่อเราว่าเราได้เลขงามเนี่ยงวดนี้
แม่นครับ
แล้วก็ เราก็คำนวณใจเย็นๆคือเก่าครับ
แม่นครับ
ใจเย็นๆแล้วก็เพราะว่าช่วงนี้ บ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะพ่อนะ
บ่มีหยัง
บ่ได้ไปเหมาเกี่ยวข้าวแล้วพ่อเราก็มีเวลากินข้าวเช้าแล้วปุ๊บเราคำนวณปุ๊บ
อยู่บ้าน
เราก็โทรบอกเลยว่าโทรบอกหนุ่มอาร์มกับช่องของพล channel ว่า
มาด่วน
มาด่วนเลยเพราะว่าพ่อเราคำนวณให้ดูกันยาวๆเลยครับพี่น้องแล้วก็ ให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้อง แล้วก็บ่แนะนำให้ไปเฮ็ดเป็นอย่างอื่นนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
กับเลขพ่อต้องเดือนครับผม
ต้อนรับปีใหม่ให้เนี่ยต้อนรับปีใหม่
ต้นปีเลยตัว
ต้นปีเลย
17 มกราคม 64ครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
ครับขอบคุณในหลายๆสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนขอบคุณในหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอให้โชคดีมีความสุขหลายๆสวัสดีครับผม
ครับครับ